สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์มีทรัพย์ ฝากทุกท่านกด Like กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องไว้ด้วยนะครับ หมอลักษณ์ฟันธงสองราศีได้เวลาปลดหนี้ก้อนโตแล้ว โหรฟันธง ลักษณ์ เรขานิเทศเผย ดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราศีที่ในช่วงนี้ ถึงเวลาได้ปลดหนี้ก้อนโต ผ่านรายการศึก สิบสอง ราศีฟันธง กลับมาแล้วกับการทำนายดวงชะตาทุกวันอาทิตย์ รายการศึก สิบสอง ราศี หากใครพลาดมาฟังทางนี้เลย หมอลักษณ์ เรขานิเทศ เผยดวงครึ่งปีหลัง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ราศีที่ในช่วงนี้ถึงเวลาได้ปลดหนี้ก้อนโต ราศีได้แก่ ราศีตุล เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน และราศีเมษ เกิดระหว่าง สิบสาม เมษายน ถึง สิบสาม พฤษภาคม ในช่วงนี้ปลดหนี้ก้อนโต คำว่าปลดหนี้ แปลว่าคุณเป็นหนี้วินัย หนี้หลายอย่าง หลายสถาน หนี้ซื้อบ้าน ซื้อรถ ธุรกิจ หนี้อะไรก็ตามที เป็นหนี้ต้องใช้ เริ่มวันที่ สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัสบดี ยกมาทับคนเกิดราศีเมษ เล็งคนเกิดราศีตุล ดาวดวงนี้เป็นดาวประธานของฝ่ายสุภเคราะห์ เรื่องของโชคลาภความสำเร็จ ที่จะเกิดจากผลบุญ เป็นจังหวะที่ดีที่สุดของดวงชะตา เพราะฉะนั้นน่ะ บ้านรถ ที่ดิน ที่ติดหนี้จะหมด หนึ่ง ตั้งใจจะใช้หนี้เขาก่อน เพราะเรานั้นมีหนี้สิน สอง ทำบุญต่อเนื่อง สาม สำคัญนะ หาคุณสมบัติพิเศษของตัวเองว่าตัวเองนั้นทำอะไรที่จะตั้งหลักตั้งตัวได้ หมอลักษณ์ฟันธง ราศีที่ช่วงนี้โชคดีที่สุด มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น นักพยากรณ์ชื่อดังหมอลักษณ์ฟันธง หรือหมอลักษณ์ราชสีห์เผยว่า ราศีที่ช่วงนี้โชคดีที่สุด มีเพียงราศีเดียวจะเป็นราศีอะไร ราศีที่ช่วงนี้โชคดีที่สุดได้แก่ ราศีมิถุน วงเล็บผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ซึ่งเป็นวันชะตาโลก ชะตาเมืองเปิด มันเปิดด้วยบุญคุณ ความดีความกตัญญูที่มีคุณ เพราะฉะนั้นน่ะ ดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเป็นราชาโชค เรือนลาภะของชาวราศีมิถุน คือเลขห้า มาเจอกับพระราหูคือเลขแปด ราหูเทวีโชค ราชาเจอกับเทวีมหามงคล ยินดีคู่ค้าขายประสบความสำเร็จ มีโชคมีชัย อาทิตย์มีแสงสว่างตั้งแต่ สิบสี่ เมษายน ดาวพุธโคจรร่วมกันมาเป็นคู่คิด เพราะฉะนั้นน่ะ ดาวพฤหัสบดี และเข้าราหูและ แปด อาทิตย์ เลขหนึ่ง พุธเลขสี่ สำคัญในเรือนราภะ ราศีเมถุนจึงโชคดีที่สุด เพราะฉะนั้นน่ะ ราศีมิถุนจะไปมูที่ไหน หมอลักษณ์แนะนำว่า จะทำบุญอย่างไร อย่าลืมกตัญญูกับคนที่บ้าน และอธิษฐานไปประกอบกิจสิ่งใดประสบความสำเร็จได้มากกว่าเป็นร้อยเป็นพันทวี เพราะความหมายของลาภะที่โดดเด่นมีความหมายว่าพฤหัสบดีราชาโชค ฉโลกเฉลา ผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่า มีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชา ไม่ต้องซื้อต้องหา ก็มาเอง หมอลักษณ์ชี้ ราศีนี้ระวังท้องฟ้าผ่า นักพยากรณ์ชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์เผยถึงราศีที่ต้องระวังในช่วงนี้ ให้ระวังมีโอกาสท้องฟ้าผ่า ราศีที่ช่วงนี้ต้องระวังก็คือราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่าง สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคม คือท้องไม่ทันตั้งตัวก็ต้องระวังกันไว้ ดาวพฤหัสบดีโคจรอยู่ในมุมดีกับชะตาเมืองตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน เป็นมงคลผลที่เด็กจะมาเกิดมากมาย ดังนั้นถ้าใครที่ยังไม่พร้อมก็ระวังตัวกันไว้ นักเรียนนักศึกษาตอนไปอยู่อย่างนั้นมันสนุก แต่ตอนท้องฟ้าผ่าทุกอนันต์ อันตราย หนึ่ง ท้อง สอง มีโชคลาภ เพราะดาวศุกร์โคจรเข้าสู่เรือนปุตะของชาวราศีกุม และประกอบกับดาวเจ้าเรือนภพปุตะ เข้ามาอยู่ร่วมกันกับดาวอีกหลายดวง จึงมีโอกาสที่จะมีคนมาเกิด จึงมีโอกาสที่จะเกิดโชคลาภ เกิดการเสี่ยงโชค หมอลักษณ์เฉลยแล้ว ราศีที่ช่วงนี้โชคช่วยรวยเวอร์ นักพยากรณ์ชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์เผยว่าช่วงนี้มีหนึ่งราศีที่ช่วงนี้โชคช่วยรวยเวอร์สำหรับราศีที่ช่วงนี้โชคช่วยรวยเวอร์หมอลักษณ์เผยว่าได้แก่ชาวราศีสิงห์วงเล็บผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายน เพราะสิงห์คือสิงโตคือเจ้าป่า ราศีสิงห์เป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง เป็นคนทรหดอดทน เป็นคนใจเด็ด ไม่พึ่งใคร เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะมีโชคจากคนอื่นช่วยก็จะยาก แต่โชคจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากบุญช่วยน่ะมี และจะปรากฏเด่นชัด หนึ่งปีที่ผ่านมาเป็นช่วงอับโชคของชาวราศีสิงห์ ตอนนี้ถึงเวลาของคุณแล้ว ดีใจสิ เพราะหลังจากนี้จะดียาว ตั้งแต่ สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัสบดีโคจรจากมุมมรณะเข้าเรือนสุภะ ประกอบกับตอนนี้ ไปคลอเคลียกับดาวเจ้าเรือนการเงิน จึงเป็นมหาโอกาสคือโอกาสอันยิ่งใหญ่ที่ก่อให้เกิดโชคทำให้รวย มีโชคลาภ ดาวพุธซึ่งเป็นดาวการเงิน เลขสี่ดาวศุกร์ เลขหกดาวพฤหัสบดี เลขห้าอยู่ในกลุ่มที่จะเป็นมงคลโชคช่วยของคุณ พร้อมกับเรื่องของการงานก็สุดกำลังทำให้เกิดความสำเร็จที่ก่อให้เกิดรายได้มากกว่าใครๆ จึงเรียกว่ารวยเวอร์ หมอลักษณ์เฉลยแล้ว ราศีที่ช่วงนี้ดวงความรักพุ่ง มีเกณฑ์พบรักต่างแดน นักพยากรณ์ชื่อดังหมอลักษณ์ราชสีห์เผยถึงราศีที่ช่วงนี้ดวงความรักพุ่งแรง มีเกณฑ์พบรักต่างแดน แนะไหว้พระแม่ลักษมี ช่วยเสริมดวงความรัก ราศีที่ช่วงนี้ดวงความรักพุ่งแรงมีเกณฑ์พบรักต่างแดน หมอลักษณ์เฉลยว่าคือราศีตุล วงเล็บผู้ที่เกิดระหว่าง สิบเจ็ด ตุลาคมถึง สิบห้า พฤศจิกายน คำว่าพบรักต่างแดน ตีความได้หลายอย่าง แปลว่าคู่รักก็ได้ แปลว่าหุ้นส่วนก็ได้ ลัคนาราศีตุล ราหูโคจร เล็งชะตาก็แปลว่า ต่างชาติเข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ แต่อาจจะไม่ใช่คู่แท้ ต้องเรียนรู้กันไปก่อน ใครโสดอาจจะแปลว่า เป็นคนชาติเดียวกันไป ไปเรียนหรือไปเที่ยวแล้วเจอกันก็ได้ หรือเป็นการติดต่อผ่านทางสื่อโซเชียล ข้อต่อมาในเรื่องของหุ้นส่วนอาจจะมีการทำงานในต่างถิ่นต่างแดน เช่นไปทำงานอีเวนต์ ประเทศเพื่อนบ้าน ธุรกรรมธุรกิจกับคนต่างชาติต่างภาษาก็ถือเป็นการพบรัก แต่ เป็นรักในทางธุรกิจที่ต้องติดต่อ หมอลักษณ์แนะนำให้ไปไหว้พระแม่ลักษมี ที่เกสรผาซ่า ที่วัดเจ้าอาม หรือที่ใดก็ได้ ที่คุณศรัทธาช่วยเสริมดวงเรื่องของความรัก ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้ หมอลักษณ์จึงนำมาเป็นบทสรุปทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่า ราศีที่ในช่วงนี้ดวงความรักพุ่งแรง มีเกณฑ์พบรักต่างแดนคือราศีตุล ความคืบหน้าหมอกฤษคอนเฟิร์ม เปิดดวงห้าราศี ยิ่งอวบยิ่งดี ยิ่งอ้วนยิ่งรวย ราศีไหนกันนะ หมอดูนิสัยดี เจ๊บางนาชอบมาก ก็จะใครนะ ก็หมอกฤษคอนเฟิร์มนั่นไง ล่าสุดสุดพีคหมอกฤษออกมาเปิดคำทำนายดวงที่ชัดถึงชาวห้าราศียิ่งอ้วนยิ่งรวยยิ่งอวบยิ่งดีห้าราศีดวงพลิกจะเป็นห้าราศีของชาวราศีไหนกันนะเช็คดวงวันนี้เราจะใช่ห้าราศีสุดปังหรือเปล่า ล่าสุดนักพยากรณ์ชื่อดังอย่างหมอกฤษคอนเฟิร์มก็ออกมาทำนายชี้ชัดถึงชาวห้าราศียิ่งอ้วนยิ่งรวยยิ่งอวบยิ่งดี ราศีที่หนึ่งราศีมิถุน ราศีที่สองราศีกัน ราศีที่สามราศีธนู ราศีที่สี่ราศีกุม ราศีที่ห้าราศีสิงห์